สวัสดีค่ะ ใครใครก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารชนิดปลามาฝากกันค่ะสำหรับปลาในวันนี้นะคะแนนก็จะทำเป็นปลาซาบะย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะคะสำหรับใครที่ชอบแล้วก็อยากลองทำเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูเมนูปลาซาบะย่างซีอิ๊วแบบญี่ปุ่นกันเลยนะคะเริ่มด้วยนี่เลยค่ะปลาซาบะค่ะสำหรับปลาซาบะอันนี้แนนนำมาแล่ให้เป็นชิ้นแล้วนะคะ น้ำเปล่าค่ะ โชยุ มิรินค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันค่ะ ผงดาชิ งาขาวคั่ว และขิงขูดค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกในการทำปลาซาบะย่างซีอิ๊วกันเลยนะคะ สำหรับปลาซาบะอันนี้แนนแล่ให้มันเป็นชิ้นแล้วนะคะ ก็คือง่ายๆก็แค่ตัดออกจากตัวปลาแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการบั้งค่ะ แนนจะบั้งให้มันสวยงาม ง่ายๆเราก็แค่ตัดลงไปเลย ไม่ต้องขาดนะคะ ไม่ต้องแบบตัดขาดไป เอาแค่บั้งๆก็พอ จะทำให้เนื้อปลาสุกเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วเวลาทอดออกมาก็จะเป็นลายสวยด้วย และทีนี้ก็ ตัดให้เป็นกากบาทค่ะ อันนี้สามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ บางทีอาจจะมาแบบแช่แข็งมา นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทอดกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้แนนก็บั้งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทอดตัวปลาย่างซีอิ๊วกันนะคะ เออ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าย่าง แต่ว่าเราค่อนข้างที่จะลำบากใช่ป่ะ ถ้าทุกคนไม่มีอาจอาจจะไม่มีเตาย่างใช่ป่ะคะ แนนก็ใช้เป็นตัวกระทะเทฟลอนแทนค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ โอเค อันนี้แนนตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ สำหรับอันนี้แนนทำเป็นตัวน้ำ น้ำ น้ำซีอิ๊วเองนะคะ ถ้าใครไม่สะดวกอย่างเงี้ยจะซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปมาทำก็ได้เลยค่ะ โอเค เราให้กระทะร้อนนิดนึง แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ โชยุค่ะ ไป มิรินค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้นะย่างย่างปลานะคะ โอเค ทีนี้ก็ใส่ขิงขูดค่ะ ตามด้วยนี่ ผงดาชิจะให้รสชาติออกเป็นญี่ปุ่นมากขึ้นค่ะ ก็น้ำตาลทรายค่ะ ถ้าที่บ้านใครมีน้ำผึ้งนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำผึ้งดีกว่า เพราะว่ามันจะให้ความหอมมากกว่า แต่วันนี้แนนใช้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลย ตัวน้ำซีอิ๊วค่อนข้างที่จะรสชาติหวานนิดนึงนะคะ เราก็แค่คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ปลาลงไปย่างค่ะ เปิดเตานิดนึง ให้น้ำเริ่มงวดนิดนึงนะคะ โอเค ทีนี้เราก็ใส่ตัวปลาลงไปค่ะ เออใส่ด้านหนังนะคะ ใส่ลงไปวางเลย โอเค เดี๋ยวแนนขอเวลาไปย่างปลาให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เออด้านหนังปลาก็เริ่มจะกรอบแล้วนะคะ เออเริ่มจะสุกแล้วนะคะ อันนี้แนนก็ทิ้งไว้สักระยะหนึ่งให้ตัวน้ำซอสเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวปลานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับด้านกัน เออลืมบอกว่าให้ใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปหน่อย เพราะว่าน้ำเนี่ยมันโดนไฟไปเรื่อยๆ มันจะงวดงวดงวดยิ่งขึ้น เราก็เติมน้ำไปหน่อยก็ได้ค่ะ จะทำยิ่งยิ่งทำให้เค็มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เพิ่มไฟหน่อย น่าจะกลับด้านปลาเลยนะคะ นี่ก็จะสวยแบบนี้ โอเค เดี๋ยวน่าจะทำรอให้ด้านอีกด้านหนึ่งของปลาสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ ใกล้แล้วค่ะ นิดนึง อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ย ตัวน้ำมันจะยิ่งงวด แล้วก็จะยิ่งทำให้ปลา เออ ให้กระทะเนี่ยมันไหม้เร็ว โอเคค่ะ ตอนนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ปลาเราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันค่ะ รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆนะคะ สำหรับเมนูนี้ สำหรับตัวน้ำซอสนะคะ เราก็จะยังเก็บไว้ว่าเราจะมาราดที่ตัวปลาที่หลังค่ะ นี่ก็จะเหนียวๆแบบนี้ ถ้าใครไม่ชอบเหนียวขนาดนี้นะคะ สามารถเติมน้ำเปล่าเพิ่มไปก็ได้ค่ะ ราดเลยค่ะ โอเค ทีนี้เราก็โรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้จะโรยหรือไม่โรยก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปลาซาบะย่างซีอิ๊วของเรานะคะ ถ้าใครอยากลองทำดูเราก็ไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ วันนี้แนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ